ข้อหนึ่งนะคะ กำหนดให้ A แทนเซตของจำนวนคี่มากกว่า สี่ แต่น้อยกว่า สิบสี่ B แทนเซตของจำนวนเฉพาะ ที่มากกว่า สี่ แต่น้อยกว่า สิบสี่ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยเราต้องหาก่อนว่าจำนวนคี่ที่มากกว่า สี่ แต่น้อยกว่า สิบสี่ เนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็จะได้ ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม ต่อไปเรามาหา ข้อ B นะคะก็คือจำนวนเฉพาะที่มากกว่า สี่ แต่น้อยกว่า สิบสี่ มันก็จะได้ ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม เมื่อเราได้สอง เมื่อเราได้ทั้ง A และ B แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลบกัน เพราะโจทย์เขาให้ ให้หาสมาชิกของ A ลบ B เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา A มาลบกับ B วิธีการลบก็คือ เราจะตัดเลขที่ซ้ำออกไป นี่นะคะ เลขที่ซ้ำออกไป เรามาดูกันว่ามีเลขอะไรบ้าง เลขที่ซ้ำก็จะมีเลขห้าตัดออกไป เลขเจ็ดตัดออกไป เลขสิบเอ็ด ตัดออกไป และเลขสิบสามค่ะ แล้วก็จะเหลือเลขเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเก้าค่ะ
มาดูโจทย์ข้อที่สองกันนะคะ กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนนับ เอกภพสัมพัทธ์คือ u นะคะ ถ้า a เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง สิบ b เท่ากับ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ และ c คือ x โดยที่ x บวกหนึ่งคูณ x ลบสี่ เท่ากับ ศูนย์ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาหาเซตของ c ก่อนนะคะ วิธีการหา c นะคะ เราก็จะนำในวงเล็บนะคะ มาบวกกับด้านหลังนะคะ โดยที่เราจะเอาหนึ่งมาลบกับศูนย์ เวลาย้ายข้างนะคะ เราจะย้ายจากบวกกลายเป็นลบนะคะ ก็ จากศูนย์นะคะ ก็จะกลายจากหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น ลบหนึ่ง กับอีกตัวหนึ่งจากลบสี่ย้ายมาย้ายข้างมากลายเป็นบวกก็จะกลายเป็นสี่นะคะ มันก็จะได้คำตอบก็คือหนึ่งกับสี่แต่แต่แต่เรามาดูคำ เรามาดูโจทย์กันก่อนนะคะ ว่าโจทย์กำหนดอะไร โจทย์บอกว่าโจทย์กำหนดเซตของจำนวนนับ นั่นน่นี่เซตของจำนวนนับของเรานะคะ โดยจำนวนนับจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็นสี่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าลบหนึ่งไม่ได้เป็นจำนวนนับนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าจากโจทย์ข้อใดผิด โอเค เรามาดูกันนะคะว่าจากโจทย์ข้อใดผิด ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ A A intersection กับ C เท่ากับ B intersection กับ C นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง A intersection กับ B ก็จะมี C มีหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ สี่ตัวเดียวเลยนะ โอเค แทน สี่ แทน สี่ แทนเซตของ C แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ ก็ดังนั้น C ก็จะมี สี่ สี่ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าใน A กับ B มี สี่หรือไม่ A นะคะก็คือ หนึ่ง สอง สาม ถึง สิบ ดังนั้นมี สี่ แน่นอนค่ะ ตัวนี้ก็คือ สี่ ตัวนี้ก็คือ สี่ นะคะทุกคน โอเค แล้วก็ B ก็มี สี่ เหมือนกัน ดังนั้นข้อหนึ่งจึงถูกต้องนะคะ เพราะว่า เอ่อ A intersection C เท่ากับ B intersection C ก็คือ เอ่อ เซตของ สี่ เซตของ สี่ กับ เท่ากับเซตของ สี่ นะคะ โอเค ขออภัยในความปีกาไม่สวยนะคะทุกคนค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เขาถามว่า B union C แล้ว เท่ากับ B ฟังอีกครั้งนะคะ B union C แล้วเท่ากับ B โอเค อืม B union C คือทุกตัวใช่ไหมคะ ก็ B ก็จะมี สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ C ก็จะมี สี่ การที่เราเอา มันก็จะกลายเป็น อ่ะ ตัวแรกนะคะ ก็คือเซตของ B union C นะคะ ก็จะกลายเป็น สี่ สี่ แปด สิบสอง สิบหก สิบหก ยี่สิบ โอเค แต่ตามกฎเขาบอกว่าถ้ามีตัวซ้ำกันให้ตัดออกหนึ่งตัว ดังนั้นเราก็จะตัด สี่ ออกไปหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเหลือแค่ สี่ แปด สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบ ดังนั้น เซต B union C ก็จะเท่ากับ B ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม คำตอบบอกมาว่า A intersection กับ B เท่ากับเซตของ สี่ และ แปด โอเค เรามาดูกันนะคะว่า A intersection กับ B มีตัวไหนบ้างที่เหมือนกัน โอเค ตัวแรกที่เหมือนกันนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ มีเหมือนกัน โอเค มี สี่ ถูกแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด ก็มีเหมือนกัน โอเค ดังนั้น ข้อนี้จึงตอบถูกค่ะ ข้อนี้จึงถูกนะคะ โอเค ข้อที่สี่นะคะ โจทย์บอกมาว่า B ลบ A เท่ากับ สิบสอง สิบหก ยี่สิบ B นะคะ การที่ B ลบ A เราจะเอาตัวตั้งเป็นตัว B นะคะ แล้วลบด้วยตัว A ดังนั้น ตัวไหนที่ A ไม่มีแต่ B มีบ้างคะ อ๋อ ไม่ใช่สิ ตัวไหนที่ A ไม่มีแล้ว B มีบ้างคะ ก็คือจะมีเป็นตัดสี่ไปเลย ตัดแปดไปเลย สิบสอง สิบหก ยี่สิบ โอเค ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือถูกค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้าย A intersection C union B เท่ากับ สิบแปด แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ เรามาดูกันนะคะว่าจะถูกไหม โอเค อันแรกเลยนะคะ A intersection กับ C ตัวนี้มันจะเหลือสี่ใช่ไหมคะ จากที่เราได้มาจากข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้มันจะเหลือสี่ แล้วมา union กับ B การ union กับ B ก็คือนำสี่มารวมกับ B นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ แปด สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบ นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเท่ากับตัวข้างหลังไหม ตัวข้างหลังมี อ่า แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ แต่ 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 ตัวด้านหลังไม่มีสี่นะคะ ดังนั้น ตัวข้างหลังตัวนี้ก็จะขาดสี่ ดังนั้นคำตอบที่ได้นะคะ ข้อที่ผิดก็คือข้อห้าค่ะ ข้อห้าถูกแล้ว นี่
ข้อสาม กำหนดเหตุเป็นดังนี้ หนึ่ง สมาชิกทุกคนในชมรมดนตรีไทยจะเล่นซออู้ได้ สอง ผู้ที่เล่นซอด้วงได้ทุกคนจะเล่นซออู้ได้ด้วย สาม นายกเล่นซออู้ได้ และนายขอเล่นซอด้วงได้ จากโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นผลที่ทำให้ผลสรุปสมเหตุสมผลครับ เรามาดูช้อยข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ บอกว่า นายกเล่นซอด้วงได้ จากเหตุที่ให้ไว้ กล่าวไว้ว่านายกเล่นซออู้ได้ ซึ่งไม่ได้บอกว่าสามารถเล่นซออู้ได้ด้วย ดังนั้นแล้ว ในช้อยข้อที่หนึ่งไม่สมเหตุสมผลกับเหตุที่ให้ไว้ครับ จึงเป็นช้อยที่ผิดครับ เรามาดูช้อยข้อที่สองเลยนะครับ บอกว่านายกเป็นสมาชิกของชมรมดนตรีไทย ซึ่งจากเหตุที่ให้ไว้ บอกว่านายกเล่นซออู้ได้ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นสมาชิกในชมรมดนตรีไทยหรือไม่ ดังนั้นแล้ว ในช้อยข้อที่สองนั้นไม่มีเหตุไม่มีผลที่สมเหตุสมผลกันครับ จึงเป็นช้อยที่ผิดครับ เรามาดูช้อยข้อที่สามเลยนะกันเลยนะครับ บอกว่านายขอไม่เป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทย จากเหตุที่ได้บอกไว้ว่า นายกเล่นซออู้ได้ และนายขอเล่นซอด้วงได้ด้วย จากเหตุที่ให้ไว้นั้น ก็ไม่ได้บอกนะครับว่านายขอ เป็นสมาชิกของชมรมดนตรีไทย แต่เพียงบอกว่าเล่นซอด้วงได้เพียงเท่านั้น จึงไม่สมเหตุสมผลกับช้อยข้อที่สามที่บอกไว้ว่า นายขอไม่ได้เป็นสมาชิกในชมรมดนตรีไทย เพราะเหตุก็ไม่ได้บอกว่าเป็นหรือไม่เป็นสมาชิกในชมรมดนตรีไทยครับ จึงเป็นเหตุจึงเป็นเหตุที่ผิดครับ ไม่สมเหตุสมผลกัน เรามาดูช้อยข้อที่สี่กันเลยนะครับ บอกว่านายขอเป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทย ซึ่งจากเหตุที่ให้ไว้นะครับ ก็บอกว่า นายกเล่นซออู้ได้ และนายขอเล่นซอด้วงได้ จากเหตุที่ได้ให้ไว้ บอกเพียงว่านายขอเล่นซอด้วงได้อย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขานั้นเป็นสมาชิกในชมรมดนตรีไทย ดังนั้นแล้วจึงเป็นเหตุที่ไม่สมเหตุสมผลกันครับ เป็นช้อยข้อที่ผิดครับ เรามาดูช้อยข้อสุดท้ายกันเลยนะครับ ข้อที่ห้า ได้บอกไว้ว่า นายขอเล่นซอด้วงได้ และซออู้ก็ได้ จากเหตุที่ได้ให้ไว้ คือ นายกเล่นซออู้ได้ และนายขอเล่นซอด้วงได้ เหตุที่ข้อห้าบอกนะครับ บอกว่าสามารถเล่นซอด้วงได้ ดังนั้นแล้ว ข้อห้านี้มี เหตุที่สมเหตุสมผลกับเหตุที่ได้ให้ไว้นะครับ ก็คือนายขอเนี่ย เล่นซออู้ได้ครับ แต่ส่วน ในช้อยที่บอกไว้ว่ายังสามารถเล่นซออู้ได้ ไม่สมเหตุสมผลกับ ในเหตุที่ให้ไว้ครับ ซึ่งนายกเท่านั้นที่เล่นซออู้ได้ครับ ที่ได้บอกในเหตุครับ ดังนั้นแล้วเหตุนี้คือผิด แต่ยังมีเหตุที่บอกว่าถูก ที่บอกว่าเล่นซอด้วงได้ นั่นคือเหตุที่สมเหตุสมผลกับเหตุที่เหตุที่ได้ให้ไว้ครับ ดังนั้นแล้วข้อที่ห้านี้ก็คือข้อที่ถูกต้องครับ ตอบข้อห้าครับ นายขอเล่นซอด้วงและซออู้ได้ครับ เป็นข้อที่ถูกต้องครับ
ข้อที่สี่กำหนดให้ P Q และ R เป็นพจน์ใดๆ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ เราจะมาพิจารณาข้อความกอไก่ก่อนนะคะกอไก่ก็คือถ้านิเสธ P ถ้านิเสธ P แล้ว Q ถ้าแล้วนิเสธ Q แล้ว P ก็จะมาหาสัจจะทีละหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือจะแทนให้พจน์นี้เป็นเท็จ เราก็จะแยกได้ก็คือจะเป็นเท็จจริง เพราะว่ามันใช้ค่าแล้ว ก็จะแยกแบบนี้ ตัวหน้ามันหา มันมันยังหาไม่ได้นะคะ เพราะว่าพจน์ของ ตัวข้างหน้ามันเป็นจริง ถ้าแล้วจริงมันจะได้สามกรณี เราก็เลยจะหาข้างหลังก่อนนะคะ เพราะมันเป็นค่าแล้วเหมือนกัน พจน์ของถ้าแล้ว ที่มันเป็นเท็จก็จะมี จริงแล้วก็เท็จมันก็จะได้เท็จนะคะ ตัว Q ก็เลยจะเป็นจริง เพราะว่านิเสธของ Q มันเป็น เพราะว่า นิเสธของ Q เป็นจริง เราก็ได้ Q เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P ก็เป็นจริง เราก็สามารถดูได้เลย ก็จะได้ดูได้ง่ายขึ้น ต่อไป P เราแทนได้เลยก็คือ P เป็นจริง นิเสธของ P ก็จะเป็นเท็จ เอ้ย P เป็นเท็จ นิเสธของ P ก็จะเป็นจริงนะคะ แล้วก็ Q เมื่อกี้เราดูแล้วก็คือ Q ก็จะเป็นเท็จ แต่พอมาดูดีๆนะคะ ก็คือ ตอนนี้ นิเสธของ P แล้ว Q มันก็จะได้เท็จแต่ว่าตรงประพจน์ที่เขาให้เชื่อมันจะต้องเป็นจริง ตรงนี้มันก็จะเกิดข้อขัดแย้งนะคะ แต่ว่ากอไก่ถูก ต่อไปจะมาหาขอไข่กันก่อนนะคะ ขอไข่ก็คือ P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อ นิเสธของ P และ Q ก็จะมาหาสัจจะนิรันดร์กันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะแทนของตัวนี้ เป็น เป็นจริงก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่แทนเป็น มันต้องแทนเป็นเท็จ มันต้องแทนเป็นเท็จ ก็เลยต้องเป็น จริงแล้วก็เท็จ แบบนี้นะ เราจะแทนเป็นเท็จก่อน ก็เลยเป็นจริงและเท็จ ตรงนี้ก็จะได้ เพราะตรงนี้เราจะมาดูเครื่องหมายอะไรกันก่อนนะคะ ก็คือจะได้เป็น อืม ตรงนี้เป็นจริงก็ได้ ตรงนี้เป็นเท็จ พอเป็นจริงไม่ เรา เอ่อเราก็จะแทนตรงนี้เป็น เราแทนเป็นเอาก็ต่อเมื่อนะคะเราก็จะแทนเป็นเท็จ ก็เลยจะได้หาข้อขัดแย้งนะคะ ก็คือจะเป็นจริงแล้วเท็จมันจะมีจริงแล้วก็เท็จแล้วก็เท็จแล้วก็จริงมันก็จะได้เท็จทั้งคู่เพราะว่ามันใช้เป็นก็ต่อเมื่อ นี้ พอต้นหลังมันเป็นแล้วเราก็เลยจะแทนง่ายขึ้น ก็คือจะแทนข้างหน้าเป็นเป็นเท็จ พอ P มันก็จะเป็นจริง ตรงข้างหลังเราก็เลยต้องแทนเป็น อืมเป็นจริง เพราะว่ามันต้องต่างกัน เราก็จะได้มาแล้วก็ Q เป็นจริง P เป็น P เป็นจริง พอไปแทนลงในนี้ พอไปแทนลงในนี้ P มันเป็นจริง Q ก็เป็นจริง มันก็จะได้จริง มันก็จะไม่เกิดข้อขัดแย้งนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ถ้าแล้ว ถ้าแล้วก็คือจริงไม่ถ้าจริงแล้วจริง มันก็จะได้จริงอยู่ดี ข้อนี้ก็จะไม่เกิดข้อขัดแย้ง ไม่เกิดข้อขัดแย้ง ข้อนี้ก็ข้อขอไข่ก็ถูกเหมือนกัน ต่อไปเราจะมาหา หาสมมูลกันนะคะ มันต้องใช้มัน มันจะมีเกี่ยวกับการบวกสมมูล ก็คือ P ถ้า P แล้ว Q หรือ นิเสธ R แล้วนิเสธ Q มันสมมูลกับไอตัวนี้หรือไม่ เราก็ต้องมาทำให้มัน เราต้องทำให้ประพจน์นี้สมมูลกับ P แล้ว R ในการ มันต้องใช้ทฤษฎีบวกด้วยค่ะ ก็คือใช้ P สิบสอง ก็คือจะเปลี่ยนถ้าแล้วก็เปลี่ยนถ้าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นนิเสธตรงนี้ก็เป็นหรือ อืม ตรงนี้ก็ไว้เหมือนเดิม อืมเราจะเปลี่ยนตัวหลังด้วยดิเอาเปลี่ยนคนละตัวก็ได้เอาเป็นแบบนี้ก่อนเราจะใช้ e สิบสอง แล้วก็ เปลี่ยนตัวหลังไป ก็มีนิเสธ ก็นิเสธนิเสธกับนิเสธก็จะเป็น R อันนี้ก็จะเป็นหรือตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้ามันเป็นหรือมันก็สามารถสลับที่กันได้ อืมเราจะสลับตอนนี้ดี สลับ R กับ Q ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไงพอตรงนี้มัน เหมือนกัน เราก็จะ ตรงนี้มันก็ต้องเป็นจริงอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นหรือไงตรงนี้ก็ต้องเป็นจริงอยู่ดี เพราะว่าตรงนี้มัน Q เหมือนกันมันก็ต้องเป็นจริงอยู่ ต่อไปมันก็จะเป็น นิเสธของ P หรือ R มันก็ได้หรือหรือจริง ตรงนี้มันก็ต้องเป็นจริง คำตอบมันคือจริงนะคะมัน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 ต้องใช้แบบวิธีวิธีถุงลมมันจะมีเกี่ยวกับเอ่อบทอยู่ ข้อนี้มันก็เลยเป็นเท็จ มันก็เลยผิดเพราะว่าเราหาได้มันเป็นจริงแต่ว่าที่เขาให้หาก็คือเป็นถ้า P แล้ว R เราก็จะมาตรวจกันต่อนะ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อกอไก่และขอไข่ถูกแต่คอควายผิด กอไก่ถูกขอไข่ถูกคอควายผิดแล้วข้อนี้ก็เลยถูกได้เลย ก็เลยตอบข้อหนึ่งนะคะก็คือกอไก่ถูกขอไข่ถูกแต่ว่าคอควายผิด
ค่ะสำหรับข้อที่ห้านะคะ โจทย์มีว่า ในการสำรวจความชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ และข้าวหมูแดง ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจำนวนหนึ่งร้อยคน ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง พบว่ามีนักเรียนที่ชอบก๋วยเตี๋ยว สี่สิบเก้า คน ชอบข้าวมันไก่ สี่สิบแปด คน ชอบข้าวหมูแดง ห้าสิบเก้า คน ชอบก๋วยเตี๋ยวและข้าวมันไก่ ยี่สิบสอง คน ชอบก๋วยเตี๋ยวและข้าวหมูแดง สามสิบสอง คน ชอบข้าวมันไก่และข้าวหมูแดง ยี่สิบเจ็ด คน และชอบทั้งสามอย่าง สิบห้า คน โดยเราจะแทนให้ เอ็น เอ เท่ากับนักเรียนที่ชอบก๋วยเตี๋ยว เอ็น บี เท่ากับนักเรียนที่ชอบข้าวมันไก่ เอ็น ซี เท่ากับนักเรียนที่ชอบข้าวหมูแดง เอ็น เอ intersect B เท่ากับนักเรียนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวและข้าวมันไก่ เอ็น เอ intersect C เท่ากับนักเรียนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวและข้าวหมูแดง เอ็น บี intersect C เท่ากับนักเรียนที่ชอบข้าวมันไก่และข้าวหมูแดงค่ะ โดยโจทย์ถามว่าจำนวนนักเรียนที่ไม่ชอบอาหารทั้งสามชนิดนี้เท่ากับกี่คน ค่ะ เราจะจะแทนได้ว่า N A union B union C เท่ากับ N A บวก N B บวก N C ลบ N A intersect B ลบ N A intersect C ลบ N B intersect C บวก N A union B union C จะแทนค่าได้ว่า สี่สิบเก้า บวก สี่สิบแปด บวก ห้าสิบแปด ลบ ยี่สิบสอง ลบ สามสิบสอง ลบ ยี่สิบเจ็ด บวก สิบห้า จะได้เท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาแทนในสูตรค่ะ N A union B union C ทั้งหมด complement จะเท่ากับ N union ลบ N A union B union C ก็จะแทนได้ว่า หนึ่งร้อย ลบ เก้าสิบ เท่ากับ สิบ โจทย์ข้อนี้ก็เลยตอบจำนวนนักเรียนที่ไม่ชอบอาหารทั้งสามชนิดนี้เท่ากับ สิบ คนนั่นเองค่ะ